สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
จงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อยโอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาระน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
วันนี้เรามาแบบอ่อนๆ นุ
ใช่ ฟังสบายส่บาย
มๆดิฉันหาท่าลงเลยไม่ได้อะ ก๊อปปี้กันไปก๊อปปี้กันมา
สวัสดีครับ ตอนแรกอาจจะสวัสดีครับ
อันนี้ครับ <laughs> ประมาณเลยนั้นใช่ไหมเออแต่เสียงเขาน่ารักก็มีเอกลักษณ์ของเขานะ
ออกตาม เสียงฟังแล้วสบายสบายค่ะคุณพี่ใครเนี่ยเสียงใคร
ใช่ สแตม
อ๋อสแต
เราก็สงสัยสแตมคือใคร
ม เขาเป็น commentator
commentator คนเก่ง
อ๋อเก่งเนาะร้องเพลงด้วย
อืมรายการ
รายการอะไร
อะไรนะตอนเย็นๆอ่ะ ดิฉันว่า The Voice
The Voice Kids The Voice
ทั้งของเด็กทั้งของผู้ใหญ่ของเลยรุ่นดิฉันไปหมดละค่ะดิฉันก็เลยพยายามทำความเข้าใจกับเขาประมาณนี้
อืม อ๋อ อ๋อ The Voice ใช่ใช่
จริงๆแล้วผู้ชายคนนี้มี
ค่ะ
เสียงเพลงที่นุ่มลึกแล้วก็หวาน
อืมอืม
รันจวนเหลือเกินโอ้ย
เป็นทั้งนักร้องนักดนตรีนักแต่งเพลง
เออ เขาจบสถาปัตย์จุฬาเกี่ยวอะไรกับนักร้องนั่นเนี่ย
อืมไม่เกี่ยวเลยค่ะ
วาดวาดเขียนเขียนวาดวาดเขียนเขียนออกมาเป็นอัลบั้มเหรอเออประมาณนี้
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวเลยเออ อืม เขามีความเขามีความสนใจทางด้านดนตรีตั้งแต่เด็ก
จริงๆแล้วนะคนเราพรสวรรค์เนี่ยกับการร้องเพลงมันไม่มีวิชาเพลงที่เรียนจบนะเธอ
ไม่ค่ะคือถ้าถ้าเขาชอบแล้วเขามีพรสวรรค์เนี่ยเขาก็จะแบบนะ
อ๋อใช่ ค่ะ อืม
จะมีใจรักแล้วมันก็อยากจะทำอยากจะ
ใช่ ใจรักอะไรบ้างเนี่ยถามหน่อยเถอะ
ฝึก ใจรักอะไรเหรอคะ
อืม
เออเราก็รักหลาย
พี่โป๊ป
เรารักหลายอย่างนะ
หลายใจเหรอเนี่ย
เออหลายอย่าง
แล้วแบ่งกี่ห้อง
หน้าตาแบบเนี้ยเห็นแบบเนี้ยเราก็แบบว่าเป็นคน
เลือกเยอะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเหลือเยอะนะ
ไม่ไม่เลือก <laughs> ไม่เลือก
ใครก็ได้โทรมาเลยโรคจิตมา <laughs> พี่มีไม่เลือก
อย่านะ
หรือว่าจะเลือก
อย่านะ
เออเลือกนิดหนึ่งอย่านะพี่วิมสู้ตายนะจะบอกให้ก็นะคะพี่สแตมอายุเท่าไหร่ตอนนี้
เออ สามสิบเอ็ด
อืม
พศสองห้าสองห้า
รุ่นพี่เธอนิดนึง
นิดนึงสองปี
อืม สองปีแต่ก็ยังอยู่ในวัยที่ต้องบอกว่าก็มีความสามารถดิฉันเข้าใจว่าก็เป็นผู้ใหญ่นะขอขออภัยด้วยไม่ใช่ว่าหน้าตาแก่นะแต่ดูแล้วก็สแตมก็จะมีคนเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงดิฉันเข้าใจว่าเป็นศิลปินระดับที่สามสิบหกครับ
อืม อืม อืม
ความรู้สึกดิฉันนะ
ค่ะ
มาแค่สามสิบเอ็ดเธอถอนไปห้าปี
ไม่ด้วยความที่เขามีความสามารถ
อาจจะคิดเยอะไปนิดหนึ่งอืม
อืมจริงๆคนสมัยเนี้ย อายุน้อยแต่ความสามารถล้นเหลืออืมใช
สูงมาก ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยมีอะไรบ้างเนี่ยอืม
่ โอ้ย คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เจ็ด
อืมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนู่น
ประจำ อ่ารางวัลศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยม
นั่นใครจะไปรู้ถ้าเราไม่ดูประวัติเราก็ไม่รู้เลยนะค่ะ
ค่ะ อืม ใช่อันที่สองนายเอ็นนายเอนเตอร์เทนอวอร์ดปีสองพันสิบเพลงแห่งปีจากเพลงความคิดอุ้ยเพลงนี้ฮิต
ค่ะ เพลงความคิดดัง
ฮิตมากเพราะด้วย
ใช่แต่ไอ้สวัสดีโฮมจงเงยเงยเนี่ย น้องอิงขาเลือกเพลงเนี่ยเลือกอายุคนนั่งจัดรายการด้วย
รางวัลที่สามอะไรคะคุณพี่เจน
รางวัลนักร้องชายเดี่ยวเพลงฮิตติดหูนะคะครั้งที่สิบ
อ่า
นิตยสารเซเว่นทีนค่ะ
อ่า
แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะคะ ยู
ค่ะ
อ่ะเธอ เอาเออเอางี้
YouTube Play YouTube Play Award ปี
ค่ะ
สองพันสิบสาม
ค่ะ
รางวัลศิลปินชายยอดนิยมค่ะ
อืมค่ะดิฉันเจอภาษาอังกฤษทีไรโยน <laughs> จบไปเลย
ดิฉันก็ใช่จะพูด ได้เออก็อ่าน
เก่งเก่งไปเสียหมด
เอออ่านไปอย่างนั้นแหละ
ไม่เหลือแล้วไง
คือพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าอย่าอ่านเป็นภาษาไทยเขาต้องใส่
อ๋อ
verb
ค่ะ
ไปนิดนึง
อืมดิฉันจะลงข้อมูลเชิงวิชาการในซีวีดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนุ่มๆอย่างอย่างพี่สแตมกินอะไรกินซีวีก็ได้นะคะเพราะว่าพี่สแตมก็ พี่สแตมก็เริ่มมีพุงเหมือนกับพี่บอยเรา
อืม
เออ
นิดนึงนิดนึง
เรา โดนโดนอีกรอบรอบสองรอบสองนะคะแล้วก็มีพุงเยอะอย่างน้องอิงของเรานะคะคุณผู้ชมท่านใดที่อยากมาเจอพุงของสองคนนี้เชิญได้ที่สถานี
เออ
ไอ เอ็น ที วี ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในส่วนของซีวีที่
ค่ะ
มีสารสกัดจากถั่วขาวนะคะมีสารสำคัญตัวหนึ่ง น้องบีมก็คือ
ค่ะ
สารฟาซิโอลามีนนะคะจะมีฤทธิ์ยับยั้ง
ค่ะ
กระบวนการย่อยแป้งหรือว่าน้ำ คาร์โบไฮเดรตให้เป็นน้ำตาลกลูโคสคำว่ากลูโคสนั่นก็คือเป็นพลังงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถสร้างน้ำตาลกลูโคสได้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะส่วนที่เหลือ
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่า สามสิบสี่
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เอนไซม์จะช่วยย่อยเป็นน้ำตาลกลูโคสนะคะเช่นเดิมค่ะ
อืม เช่นเดิม อืม
เมื่อเกิดการสะสมไขมันก็จะเอามาปรับเป็นพลังงานดีไหมเธอ
อืม ดีมากเลยค่ะ
อืมเพราะงั้นสองคนนี้กินจุกินเป็นโอ่งคุณผู้ชม
ค่ะ กินกินยังไงก็ไม่อ้วนเพราะเรามีซิวี่
ใคร ไม่ใครมีข้าวที่บ้านนะถ้าเกิดว่าตอนนี้ข้าวราคาถูกแล้วชวนเราไปถ้าเกิดข้าวเหลือ <laughs> เดี๋ยวเราจะกินให้ดู
เออ
ยิ่งทำขนมจีนนะสามกิโลเจอกัน <laughs> นี่สองคนนะ
พี่เจนบ่อยยั่น
บ่อยยัน
อ่านอกจากว่าเขาเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลกลูโคสแล้วก็ดึงพลังงานออกมาใช้นั้นแล้ว
ค่ะ
เขาบอกว่าร่างกายของเรา
อืม ค่ะ
สารตัวนี้ยังทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน
อืม
อืม
ก็ที่เพื่อนเพื่อนของตัวเองไง
เพื่อนของเพื่อนของบีมค่ะ
อ่า
คือลูกค้านี่แหละเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ อืม
ปกติแล้วเขาเป็นคนทานเยอะ
ค่ะ
เราก็จะนัด meeting ทานข้าวกันคุยกันอะไรอย่างนี้
ค่ะค่ะค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งโทรไปนัดค่ะ นางสั่งไปทานสองกล่อง
อือหือ
ปฏิเสธเราบอกว่าไม่หิวข้าวไม่อยากกินโอ้ตกใจ
ตกใจไหม อืมปกติเขากินเยอะไง
เพื่อนปฏิเสธใช่เพื่อนปฏิเสธไม่เอาไม่ไปไม่ไม่หิวอะไรอย่างนี้
อืมใช่ ค่ะค่ะค่ะแต่สุดท้าย
อ่า ก็ไปไปเมา
อืมก็นี่นี่แหละค่ะก็คือส่วนที่ทำให้รู้สึกอิ่มนานเพราะว่าสาร่สกัดจากถั่วขาวนะคะ
ใช ถั่วขาวค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีสารสกัดจากผลส้มแขก ซึ่งช่วยในเรื่องของอาการระบาย
อืม ค่ะ
อ่าทำให้
ผลส้มแก่ก็คือการระบายแต่มีสารสำคัญ
สารสำคัญคุณพี่
สาร เอช ซี เอ หรือว่า Hydroxy Citric Acid นะคะซึ่งสารตัวนี้ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์
ค่ะ ของเอนไซม์ค่ะ
เอ ที พี
ซิเตรต
ไลเอสนะคะมีห่
ใช
น้าที่เปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสที่ได้จากแป้งแล้วก
ค่ะ อืม
็
น้ำตาล
น้ำตาลให้เป็นไขมันสะสมแล้วก็ปรับให้สร้างน้อยลง
ถูกสร้างน้อยลงใช
อื่ ม
อืม
ก็เหมือนเราทานเข้าไป
ใช่ เหมือนตัวนี้เขาจะเหมือนตัวนี้เขาจะไปเสริมกับ
อืม ใช่ ค่ะ
ตัวสารสกัดจากถั่วขาวใช่ไหมคะคุณพี่
ค่ะค่ะค่ะ
นอกจากนั้นเราก็ยังมี สารสกัดจากชาเขียว ไคโตซาน แอลคานิทีน แอลทาเทรตนะคะ
ชาวตาเตรดนะคะ
อยู่ในส่วนผสมของซิลวี่ค่ะ
เบรกหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนผิวหน้ามันผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวผสม
ค่ะ
ทำอย่างไรให้สวยในหน้าร้อนพบกันเบรกสุดท้ายค่ะ
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะ ช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ดิฉันจะบอกว่าวูดดี้เกิดมาคุยค่ะ
<laughs>
สู้ได้ไหม
ไม่ใช
คน่ละเวอร์ชันกันนะ
คนละเออคนละรายการ
อ๋อ ที่ดิฉันพูดอย่างนี้นี่มีความหมายนะ
เบรกที่สองของเรา
ใช่พี่แจ็คของเราค่ะถอย
อ่า
บี เอ็ม Series ห้านะคะโดย
แจ็คไหน
โดยเฉพาะ
แจ็คไหน
ไม่บอก
โอ้ย แจ็คแฟนฉัน บอกเองก็ได้
ดิฉันกำลังจะเข้าสคริปต์แล้วบอกแจ็คแจ็คไหนหรือฉันก็งงแจ็คแจ็คในอดีตก็ไม่เคยมีแฟนชื่อแจ็คนะ
<laughs>
นะคะก็แจ็คแฟนฉันค่ะก็จริงๆแล้วเป็นลูกน้องก็ต้องบอกอย่างนี้เป็นสังกัดค่ายวูดดี้เกิดมาคุย
ค่ะ อ่า ค่ะ
เจ้านายถอยเป็นไง
ให้ดาวบอกให้ดาว
ดาวให้เรียบร้อ
บีเอ็ม ซีรีส์ห้าโหราคาหลายล้านป้ายแดงด้วย
ย สะใจมะ
อืมอยากขับบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่า จริงๆแล้วแจ็คก็เป็นคนขยันมากนะ
ใช่ เป็น เป็น เป็นเด็กขยัน
จะเปิดทีวีกี่ช่องก็เจอ
เจอแต่แจ็ค
จะเปิดพิธีกรก็เจอ
แจ็ค
จะดูหนังใหญ่ก็เจอ
แจ็ค
อืมจะดูอะไรอีกอ่ะ
อืม จะดูอะไรอีกอะ
อืม
เยอะ
อืม ตั้งแต่แฟนฉันยันบัดนี้แต่เขาไม่เคยผอมลงลงอย่างเดียวเนี่ยแจ็คเอ้ย
ขยัน อืม ค่ะ
<laughs> คงคุณค่าเรื่องน้ำหนักไว้เออ
อืม เห็นรูปที่อินสตาแกรมเขาโพสต์รูปมา
วางอืม
ว่าเนี่ย บอสใจดีให้ดาวรถอืม
อืม อืม
แต่ว่าจะให้ผมผ่อนต่ออีกเจ็ดชั่วโคตร <laughs> รักบอสที่สุดในโลกในโลกเลยครับ อย่าไล่ผมออกนะ อะไรอย่างนี้
เออก็จะได้
ไม่ผมไม่อยากขายเงินดาว
เออ
ซื้อรถแถมพิตตี้น้องมดพญาแก เขาถ่ายรูปด้วยกันไงสามคนเออมดดำด้วยเออ
เออ เหรอเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมดดำก็อภิมหาอมตะรวย
อืม
วูดดี้ก็อภิมหาอมตะรวยนะคะเพราะงั้นอยู่กับคนรวยก็จะได้รวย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 ด้วยกันค่ะ
อุ้ย รวยกัน ก็จะรวยค่ะก็น้องบีมก็พยายามจะอยู่ใกล้พี่เจนเนี่ยค่ะ จะได้รวยบ้างอะไรบ้าง
จะได้ไปด้วยกันนะเออค่ะเราไปไกลเลยค่ะเรื่องรวยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ของเรานี้
เรื่องรวย
อืม
อ่ะ ถ้าพูดเรื่องรวยคุณพี่ อาหารเสริมของเราทำธุรกิจ
ให้รวยได
ให้รว้ยได้ใช
อ่า
่ สำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆคนไหนเนาะอยากมีรายได้โดยที่
อ๋อ
สวยด้วยมีสุขภาพดีด้วยแล้วก็สามารถทำเงินได้ด้วย
อืม ผู้ชายต้องหล่อสิ
อ่าค่ะผู้ชายก็หล่อ
สำหรับหนุ่มคนไหนที่อยากมีสุขภาพดีสวยด้วย
หล่อด้วย
<laughs> ไม่ดิฉันมา มากล้องแวะหน่อยหนึ่ง
อ๋อข้องแวะได้
กัดนิดนึง <laughs> แม่นะคะ หนุ่มๆก็สามารถขายได้นะคะ
ค่ะ
New เค ซี Life Plus สมัยใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นอินเทอร์เน็ตอ่าคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ที่สำคัญก็พยายามโพสต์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 มันมีคุณสมบัติเยอะแยะมากมายที่จะช่วยให้เพื่อนๆเราอ่าหน้าตาดีขึ้นหุ่นดีขึ้น
ค่ะ
และป้องกันมีระบบสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระโรค่สำคัญสำคัญค่ะมะเร็งเบาหวานหลอดเลือดหัวใจ
ใช ค่ะ เยอะไปหมด
เอด
เอดด้วย
เราลืมเอดไปคำหนึ่งนะคะอ่าคุณผู้ชายที่หรือคนไหนที่เป็นเอดอยู่แล้วก็สามารถยืดอายุให้อยู่ยาวนานขึ้น
ค่ะ
เพราะคนเป็น่เอดปกติก็เขาร่างกายเขาก็ไม่นั้นอยู่แล้วนะอืม
ใช เอ่อ ภูมิต้านทาน
ใช่
ต่ำ
ใช่
ทำให้แบบว่าอายุสั้นลง
โอ้เราคนเราพอรู้ว่าเป็นโรคร้ายจิตใจก็
พอรู้เป็นพอรู้ว่าเป็นโรคเอดส์ปุ๊บเนี่ยกำลังใจก็ถดถอยอ๋อ
จิตใจก็ถดถอยแล้วนะเพราะฉะนั้นอืม
ใช่ นอกจากนั้นก็คือภูมิต้านทานน้อยลงแล้วก็ยังทำให้โรคอื่นๆถามหาตามมาอีกต่างหากอย่างเช่นเบาหวาน
ค่ะ อืม ค่ะ
หลอดเลือดหรือมะเร็งเขาบอกว่าคนที่เป็นภาวะโรคเอดส์เนี่ยนะคะโรคมะเร็งจะมาควบคู่กันเลย
ค่ะค่ะ อืม อ๋อก็คือตามมาติดๆเม็ดเลือดขาว
ใช่ค่ะเพราะภูมิ ใช่เพราะภูมิภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของเรามันเหมือนตายเหมือน
อืม
แย่ลงต่ำลง
ค่ะก็
โรคอะไรก็
ก็มีสารอ่ามาโครฟากหรือว่าแมคโครฟากตัวนี้นะคะช่วยลดในส่วนของมะเร็งในส่วนส่วนของมะเร็งในเม็ดเลือดเลือดขาวอ่าลิ้นพันกันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันพันกันจังเลย
สามารถเป็นได้ อ่า ค่ะ เม็ดเลือดขาวใช่ค่ะ อืม
<laughs> นะคะ
<laughs> อ่า
อ่านี่ก็คือในส่วนของ New เค ซี Life Plus ส่วนคุณผู้ชายก็ยังขายได้อีกชิ้นหนึ่งก็คือซิวีหลายคนบอกว่าเอ๊ะซิวีสำหรับผู้ชายเหมาะกันเหรอผู้ชายมีไขมันหน้าท้องเยอะที่สุดในโลก
อืม ค่ะ สำ
สะสมกันอยู่ได
สำหรับ้ คนที่ชอบผู้ชายคนไหนที่ชอบทานเบียร์
อืม อืม
อืมพุงเหมือนอาเซียอะไรอย่างนี้
เราเราว่าอะไรนะคนไหนที่มีพุงก็คือมีเมีย
มีแฟน มีเมียเอาเมียเลยใช่ไหมคะ
<laughs> เมียเลยแฟนยังรักษาหุ่นถ้าเกิดว่าคนไหนมีพุงคือมีแฟนส่วนคนไหนที่พุงห้อยมากๆอ่ะมีกิ๊กหลายคน
มีเมีย อ๋อเหรอ
<laughs> ดิฉันบอกเทคนิคที่บ้านไปดูสามีว่าห้อยเยอะหรือเปล่าอย่าคิดว่าแฟนคุณจะนั่นนะนั่นแหละมีเยอะเลยสะสม
เอามันเกี่ยวกันที่พุงด้วยใช่ไหมอะ
เออใช่เพราะว่าเขา
ตายแล้วเพิ่งรู้
อืม